วันนี้คิดว่าเสียหายกันหลักพันได้ เอาตัวไหนดีวะเนี่ย เซล่ามูนนะครับ สวยเหมือนกันนะบิด ไฟเด็กผีนะ แล้วก็ผมก็เจอแล้วนะครับหนึ่งตัว จะสวยนะสีชมพู เท่าไหร่นะ ใครสนใจฟิล์มนะมาลุยได้ร้านนี้ สวัสดีครับผมก็พบกับผมชิน CHELBY นะครับ ก็วันนี้เรา มาอยู่ในบรรยากาศที่แปลกๆนิดนึงนะ วันนี้ผมมาเดินที่ตลาด One Night Ground Flea Market นะครับผม มันจะอยู่ใกล้ๆแถววันนิมมานนะครับ ก็จะเป็นอยู่ในโซนตัวเมืองเชียงใหม่นะครับผม ก็ตลาดนี้ก็จะอยู่ตรงข้างๆโรงแรมฮิลไซด์นะครับผม ปักหมุดมา ปักหมุดที่เขาเรียกว่า One Night Ground Flea Market ก็จะเจอนะครับ ก็ตอนนี้ ผมรอพ่อค้าเขาตั้งร้านก่อนนะครับ แล้วก็ เตรียมที่จะ สับราวนะครับ วันนี้คิดว่าน่าจะเสียหายกันหลักพันได้ ถ้ามีของนะครับ <laughs> โอเคครับทุกคนเดี๋ยวเราจะพาไปดูบรรยากาศทั้งหมดนะครับ ในตลาดแห่งนี้นะว่ามีของอะไรขายบ้าง แล้วก็เราจะได้ของอะไรกลับบ้านบ้าง เดี๋ยวตามผมไปดูกันเลย ไป โอเคครับผมไป เราลองเข้าไปดูนะครับ ตอนนี้ พ่อค้าแม่ค้าเขาก็เริ่มตั้งแล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะไปที่ร้านที่แบบ ตั้งเสร็จแล้วนะครับผม โอเคโอ้โหมาแต่ไกลแล้ว เริ่มกันที่ร้านแรกนะครับ ร้านนี้นะครับผม เท่าไหร่นะ250แต่ลายน่ารักมาก ลอง สับมา เนี่ย เราก็สับกันไปเรื่อยๆนะครับเพราะว่าที่นี่ มีค่อนข้างหลายร้านมากนะครับร้านวินเทจนะเสื้อวินเทจเนาะ แล้วก็ พวกร้านขายของอะไรต่างๆนะเดี๋ยวจะพาไปดู อ้าว <laughs> ตากล้องเล่นหมาแล้วครับ ราวร้อยลองดู โหอันนี้สวย My Hero
สนุปปี้อะไรกัน
หืม
สนุปปี้
ไหน
สีฟ้า
หืม ไปเราไปที่ร้านต่อไปดีกว่า โอเคครับเดี๋ยวเราจะไปโซน อีกร้านหนึ่ง เสื้อยืด ร้านนี้ผมเคยได้เสื้อไปนะตัวนี้นะร้านนี้นะ ไป ลุยเลย ลุยร้านแรก เอ้ยร้านแรกอะร้านสอง เสื้อแบบโคตรแน่นอะ สับแทบไม่ได้เลยว่ะ
เฮ้ยก็ไปดู ไม่ใช่
เหมือนนะ
อืมสีม่วง
สีม่วง
ไม่ค่อยเห็น
ไม่ค่อยเห็นนะ เพราะว่ามัน เต็มราวมากเลยนะ ตอนนี้เหงื่อผมก็ แตกมากๆเหงื่อแตกแบบ ร้อนนะ เออว่ะ โอ้สวยมากเลยว่ะ มิกจอห์นสัน
เหมือนแบบมองมันเผินเหมือนอันเนี้ยโจรสลัด
สวยนะ ผมอยากได้อนิเมะอ่ะ ดราก้อนบอลโคตรสวยเลย ปั่นว่าไซส์อ่ะ
แต่เอ็ดปะ
เหมือน S นะ
น้อย
S มันน้อย สับทุกราวสับทุกราวครับผม เหมือนนี่จะเป็นวงล้วนนะ ไม่หรอ นี่จะเป็นวงหรือเปล่า โอเคครับ มาเรามา ขอท่านะ เสื้อฟุตบอลก็มีนะครับ เจแปน ขายเด็กผีนะ โอ้โหโคตรสวยเลยว่ะ ร้านไหนร้านนู้นไหม ร้านเดิม ร้านนี้จะมีไหมปัน ลองเข้าไปดูไหม อนุญาตนะครับ
เจนมานั่งที่ตัวเดียวหันมาไม่รู้ เขาอยู่กันตรงนั้นแหละ
เด็ดเด็ดบ้านท่านมันซองแต่
ไหน มันมีแล้วทำไมแล้ว
กระจกเนี่ยก็ยังหันอยู่
ไหน
ก็ตอนนี้ยังไม่เจอสิ่งที่เราต้องตามหานะครับ เป็นพวกอนิเมะนะครับผม เออ ครับผม
ไม่ใช้แบบที่มันต้องรีดโต๊ะเอาแบบที่มันปึ๊บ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 เนี่ย ยับเหมือนเดิม ยับเหมือนเดิมแต่แม่งก็ไม่เป็นไร
อืม
ใช้ M
ถ้า L นะ ไททันนะผม ไททัน
หัวหน้ารีไวเป็นบ้านที่ว่าซื้อ
อยากเรียบอยากไม่เรียบอยากอะไรเอาเลยสบาย
สวยเหมือนกันนะบิด
ถามได้นะครับ
ตอนนี้เท่าไหร่ครับพี่
ไหนครับ อันนี้ 450 ครับ
บิส โอ้โหโคตรสวยเลยว่ะดราก้อนบอล ตอนนี้ลมโคตรแรงครับ ผมยังหาอนิเมะอยู่นะครับผมตอนนี้ เดี๋ยวเราจะลองถาม แล้วก็ผมก็เจอแล้วนะครับหนึ่งตัว เซรามูนนะครับ
เท่าไหร่ก็
เอาได้ไหมวะ
XL เลยนะ
XL ไอมีการ์ตูนอนิเมะเหรอครับ
อนิเมะจะรวมกันอยู่ในราวเลย
เรานี่ครับ
ใช่มันมีหลายหลายราว
อ๋อ อันนี้ไม่รู้ว่าคืออะไรครับ นี่มันจะบ่ได้อย่างแต่วัน
หืม
ทำไมทรงมันเหมือนบ่ได้เลยวะ
เพราะว่าเขามาถี่เกินไปหรือเปล่า
ใช่ปะวะ
นารูโตะ XL
ของแต่วะ ของแต่ก็วะ เจองานนารูโตะครับ งานป้าย แต่ไม่ชัวร์ ไม่ชัวร์ ต่อปีนะครับ 2,200ไม่ชัวร์ว่ะ ดราก้อนบอล นารูโตะ เลือกอยู่นะครับ เอาตัวไหนดีวะเนี่ย เหี้ย
แต่นี่ผ้าที่มันเย็นกว่า อุ้ย นี่เหรอนี่เหรอจ๊ะ
ใส่
ไม่ใช่เอ๊ะสามของ แต่นี่เจอตัวได้ว่าไข่เลย
เดี๋ยวนะลอง
วันนี้350
อ๋อมีราคาติดใช่ไหม
อยู่ตรงไหน
นี่
นี่300
เออเอาตุ๊กตามาเนาะ เราเก็บฟุตน้อยมาก ขออนุญาตถ่ายนะครับพี่ วันนี้ทรงเหมือนจะไม่ได้ของเลยวะ อันนี้น่าจะเป็นการ์ตูนชิบิป่ะแต่ว่า ตัวเนี้ยไม่ชัวร์ โอ้ ได้ของกินมา
เขาบอกว่าไปตามไอจีได้
อ๋อไอจีชื่อนี้เลยใช่ไหม
underscore จุดจุด
เคิร์ฟบายคราฟใช่ไหม
by underscore
โอเคอันนี้อะไรเนี่ย ชาไทย
ชานม
ชาเนาะ อ๋อชา
อัดสับผสมชาไทย
อ๋อ น้ำผึ้งป่าลอง อืม
ใส่เองไม่ต้องไปตัดเยอะ
เออบานมีตั๋วเนี่ย
ไหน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 
ตัวไหนวะไม่
เอา
มันเหมือนโทโตโร่อะแต่ไม่ชัวร์
ไหน ไหนโตโตโร่
ที่ไหนวะ
โตโตโร่หัวกะโหลก
ไม่ใช่มันจะมีอยู่แถวเนี้ยผ้าดำอะ อืมนี่
เอานี่ไงนี่ไง
แต่ไม่ชัวร์มันคือตัวไหนวะ แต่แนวคุ้นมากเลย
อันนั่นไง มัน
ที่มันเป็นรถเหรอไม่ใช่ นี่เดี๋ยวให้ตากล้องชนะสูตรก่อนนะครับ
นี่
แต่ผมมาเจอแล้ว
ไม่อย่าง
คลิกปึ๊บ
มันอาจจะเป็น การ์ตูนอ่ะการ์ตูนที่เขาแปลงมาแล้วก็มาเป็นโตโตโร่หรือเปล่า มาเป็นเสื้อผู้หญิง
แต่สวยนะสีชมพู
แต่ว่ามันเป็นเหมือน ทำไมมันไม่ใช่เวอร์ชันโตโตโร่
เป็น parody มั้ง
นี่แบบสไตล์
เฮ้ยชันชลา
โบรูโตะครับแต่ไซส์ S นะ โอเค
กูว่ากดไปเรื่อยเนาะ
บับเบิ้ลกัม ครับ มีอนิเมะไหมครับพี่
ไม่มีเลยครับพี่
ไม่มีเลยเหรอครับ
ติดตามอยู่ครับ
โอ้โห
ดู YouTube
อะไรครับ อะไรครับผมมีร้านไหมครับพี่ใน IG
อ๋อมีครับ
ชื่อร้านว่าอะไรครับ
Feeling ครับ Feeling
Feeling
ครับผม
ที่ร้านจะขายเป็นแนวไหนครับพี่
ขายเป็นพวกงานเก่าครับ
อ๋อ 90
งานเก่า ใช่ครับ
อะไรอย่างงี้
เป็นรุ่นเก่าเป็นหลักครับ
อันนี้จะเป็นราวหัวใช่ไหมพี่
เออรวมๆกันครับ
รวมๆอ๋อ โอเคเดี๋ยวผมลองเลือกดูนะครับพี่
ได้ครับพี่ขอบคุณมาก
ครับผม ฟิล90นะครับ 100 เดียวครับ
กูบอกแล้ว คนยังบอกว่าเดือนหน้าไงจะเอาไปละ เราไม่รู้ด้วยว่าม้วนไหนมันมีสองสามม้วนอะ
มีฟิล์มนะครับ นี่เขาเรียกอะไรกล้องป๊อกแป๊กเนี่ย
แม่นต้องปอกแป๊กแต่นี่เป็นกล้องใช้แล้วทิ้ง
กล้อง
โอ้ใช้แล้วทิ้ง
ใช้แล้วทิ้งใช่ไหม
ไม่สุด มันหมดแล้วเนาะ อืม หมดแล้วสิ
ใครสนใจฟิล์มนะมาลุยได้ร้านนี้
เป็นกรอบ ห้อยเก๋ๆ มาเปิดทีวี อู้ ตัวน้อยอ่ะ
สิ
ฮันเตอร์เอ็กฮันเตอร์
ครับ
ฮิซุกะ
มึงไม่เหมาะกับ
สุดยอดแล้วครับผม <laughs>
ไม่มุมมองกัน
โอเค น่าจะได้ตัวนี้นะครับ
บอก
มัน น่าจะเอาตัวนี้นะ
จ้า ตัวน้อยนี่กะ
ไซส์ S
ตัวน้อยเดียวนะ
เดี๋ยวดูต่อ
แล้วเสียสาวรามยังซื้อไปเลยนะ
กำลังดู
ไอยูนะครับ เหลือเยอะอยู่ปะ นี่นายได้ตัวนี้นะครับผม โอเค ไปกันต่อครับผม
ฝากสติกเกอร์ร้านหน่อย
อ๋อได้เลยครับอันนี้มี IG ร้านไหมครับพี่
ใช่ครับ IG ร้าน
นี่นะครับใครสนใจ นี่นะของเล่นนะครับไม่ใช่ของเล่นหรอกเป็นเหมือนโชว์ใช่ไหม ก็ไปติดตาม ที่ร้านได้นะครับนี่ ริคาโน่ทอยนะครับผม ไหนเอาตัวไหน
เราขยับเฉยๆ
ตัวนี้ นี่ไงมึงอยากได้อันนี้
เราได้แค่อันนี้
อ๋ออยากได้แค่อันนี้
เรา
อยากได้แค่ชิโร่
แม่น
ขอไปแยกขายนะปาน
มันมีอันใหญ่นั่นน่ะแต่เอาวางตรงไหนก่อน
ฮะ
ถ้าเป็นอันใหญ่เอาวาง
เอาชินจัง
ถ้าเป็นชินจังอันน้อยนี่ตัวเท่าใด
แถวนี้90 บาท อันนี้100
อ๋อ น่าจะได้ชินจังนะครับ
90 ครับ
เอาแพนด้า
โอเคครับผมก็เรียบร้อยนะครับกับการ เดินตลาด One Night Ground นะครับผมเสร็จเรียบร้อย ก็เดี๋ยวเรามาสรุปกันนะครับว่าผมได้อะไรบ้างนะครับผม ได้น้ำแล้ว1แก้วนะครับผมมาเดี๋ยวผมจะดูให้ดูนะเหมือนผมจะได้เสื้อ2ตัวนะอันนี้ไม่เกี่ยวนะ <laughs> อันนี้ของตากล้องนะครับนี่ไม่เกี่ยว แล้วก็นี่ได้เป็น ชินจัง ได้ชินจัง1 แล้วก็เสื้อนะครับ ได้เสื้อมา 2 ตัว ก็จะเป็น Hunter ได้ Hunter x Hunter มา 1 ตัวนะครับผม แต่เป็นไซส์ S นะ ก็แอบเสียดายนิดนึง แต่ลายมันสวยเนาะ ก็เอาไว้ก่อน เหมือนลายนี้จะหายากนะครับ ลายนี้นะ อีกตัวหนึ่งเหมือนจะเป็นงาน parody นะ parody ของโตโตโร่นะครับผม ก็จะเป็นลายนี้เลย ลายที่แบบยืนตากฝนนะครับ สวยนะ ไซส์ใหญ่ด้วย ไซส์ใหญ่ โอเคครับทุกคนก็มีประมาณนี้นะครับผม ก็สำหรับการเดินที่ตลาด One Night Ground ก็สนุกนะ มีของขายค่อนข้างที่จะเยอะเลยนะครับผม ก็ถ้าใครอยู่แถวนี้ก็สามารถแวะมาได้นะครับผม ตลาดจะเปิดทุกวันจันทร์อังคารนะครับ แล้วก็เวลาตั้งแต่เวลา 4 โมงจนถึงในเที่ยงคืนเลยนะ ประมาณนั้นนะครับ ก็ถ้าใครอยากมาดูสินค้ามือสองนะครับ วินเทจของวินเทจเนาะ พวกหลายๆอย่างเนาะ ก็สามารถมาแวะดูที่นี่ได้นะครับผม ก็น่าจะคุ้มนะ แล้วก็บรรยากาศค่อนข้างดีเลย แต่ส่วนใหญ่จะเป็นพวกเสื้อผ้าซะมากกว่านะครับ จะไม่ค่อยมีของกินเท่าไหร่ โอเค เดี๋ยวผมก็จะเดินทางกลับบ้านกันแล้วนะครับ ก็ถ้าใครชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe นะครับ แล้วก็กดติดตามช่อง Chelby ไว้ด้วยนะครับ แล้วก็สินค้าเสื้อทั้งหมดก็จะลงขายใน Chelby Store นะครับ ใน IG เนาะ แล้วก็ไลฟ์สด Chelby Store นะครับผม ใน TikTok นะครับผม ก็ฝากติดตามรับชมด้วยนะครับผม สำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับผม สวัสดีครับ สวัสดีครับ วันนี้อดได้ของเลย ไป